สักเคกาเมจารูเป คิริสิขรตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเป รัเท จะคาเม ตรุวนะคหะเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภุมมาจายันตุ เทวา ชาละทะละวิสเม ยัคขคันทัพพนาคา ติทันตา